โศกนาฏกรรมร.8 วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 ความเห็นในเชิงลึกของคณะกรรมการแพทย์ตอนที่ 12 โดยรุ่งเรืองปรีชากุล จากกรณีที่ในช่วงที่มีการชันสูตรพระบรมศพของคณะกรรมการแพทย์ ซึ่งมีพลตรีพญาดำรงแพทยคุณ นายแพทย์ชื่น พุทธิแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นประธานกรรมการ และไม่ได้มีการแถลงผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการชุดนี้ จึงทำให้ข้อมูลที่ออกมาจากแหล่งต่างๆ เกิดความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน อีกทั้งยังมีผู้ไม่หวังดีนำไปโฆษณาชวนเชื่อเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง กระทั่งกรมตำรวจต้องรีบออกมาแก้ข่าว โดยได้ออกแถลงการเรื่องรายงานแพทย์เกี่ยวแก่พระบรมศพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทั้งนี้แถลงการดังกล่าวของกรมตำรวจ นอกจากจะได้ประกาศแจ้งให้แก่ประชาชนทราบข้อเท็จจริงในแง่มุมต่างๆแล้ว ก็ยังได้เปิดเผยความเห็นของคณะกรรมการแพทย์ในแต่ละท่าน จากแพทย์ที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 20 คน ซึ่งรวมทั้งแพทย์ชาวอเมริกัน 1 คน แพทย์จากกองทัพบกบริติช อังกฤษ 2 คน แพทย์บริติชอินเดีย 1 คน และพันตำรวจโทเอส ณ ป้อมเพชร ผู้เชี่ยวชาญการพิสูจน์หลักฐานด้วย นายแพทย์นิตเวชวิสิทธิ์ หรือหลวงนิตเวชวิสิทธิ์ แพทย์ประจำพระองค์ได้ชี้แจงว่า ในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2489 เวลา 9:30 น.ข้าพเจ้าได้ถูกตามตัวไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังพระราชวังโดยด่วน เมื่อข้าพเจ้าได้ไปยังห้องพระบรรทมเมื่อประมาณ 10 นาฬิกา ข้าพเจ้าเห็นพระเจ้าอยู่หัวบรรทมหงายหลัง พระเศียรอยู่บนพระเขนยบนพระแท่น ซึ่งเป็นพระแท่นเดียวกันกับคณะกรรมการได้เห็นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน มีพระโลหิตชุ่มไปยังพระที่ทางด้านขวา ข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ท่านสวรรคตแล้ว และแล้วข้าพเจ้าได้เห็นพระราชชนนีประทับเอนองค์อยู่บนพระเก้าอี้ และสมเด็จพระอนุชาประทับอยู่ข้างพระราชชนนี พระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวมีผ้าพันอยู่โดยรอบ ข้าพเจ้าได้เห็นบาดแผลเป็นรูปกากบาทขนาดประมาณ 5 เซนติเมตรบนพระนลาฏหน้าผาก ตรงกลางกระดูกมีรูประมาณ 1 เซนติเมตร ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดบาดแผลและเย็บบาดแผลนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้สังเกตรอยเขม่าแต่อย่างใด แต่บาดแผลนั้นได้มีการทำความสะอาดในชั้นแรกก่อนข้าพเจ้าไปถึง ข้าพเจ้าไปถึงพระราชวังในฐานะแพทย์ประจำพระองค์ โดยรับสั่งของสมเด็จพระราชชนนี มิได้ไปในฐานะเจ้าหน้าที่แต่ประการใด การทำความสะอาดพระวรกายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ได้กระทำต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชชนนีและสมเด็จพระอนุชา ทั้งนี้โดยคิดว่าพิธีสรงพระบรมศพจะจัดขึ้นในบ่ายวันนั้น เพื่อผู้ที่มาภายหลังจะได้ไม่ต้องยุ่งยากมากในการทำความสะอาด พันเอกเยอี ไดรเบิร์ก นายแพทย์กองทัพบกบริติชชี้แจงว่า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะสาบานในผลแห่งการชันสูตรพลิกพระบรมศพว่า ลูกกระสุนปืนที่ทำให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสวรรคตนั้น ได้เข้าข้างหน้าและผ่านออกไปข้างหลังแห่งพระเศียร รูในพระอัฐิกระดูกด้านหน้าแสดงว่ากระสุนปืน 11 มม.ทำให้เกิดบาดแผล กระสุนปืนที่ว่าพบในพระที่นั้น เป็นลูกกระสุนขนาด 11 มม.และน่าจะก่อให้เกิดบาดแผลนั้น กระสุนนัดเดียวกันนี้ น่าจะยิงได้จากปืนสั้นโคลต์ออโตเมติกขนาด 11 มม.ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาแสดง ตามผลการทดลองด้วยปืนสั้นโคลต์ออโตเมติกกระบอกเดียวกันนั้น เป็นการแน่นอนที่จะสันนิษฐานว่าปืนกระบอกนั้นเมื่อยิงออกมีระยะน้อยกว่า 5 เซนติเมตรจากหน้าผาก เพราะในระยะน้อยกว่า 5 เซนติเมตรเท่านั้นที่บาดแผลในหนังหน้าผากที่ปรากฏ จะมีลักษณะเดียวกับขนาดบาดแผลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ พันตำรวจโทเอส ณ ป้อมเพชร ผู้เชี่ยวชาญการพิสูจน์หลักฐานชี้แจงว่า ตามความเห็นของข้าพเจ้า บาดแผลนั้นเนื่องมาจากการกระทำด้วยพระองค์เอง หรือเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่น นายแพทย์คอต แพทย์อเมริกันชี้แจงว่า ในบรรดาข้อที่อาจเป็นไปได้ 3 ประการ คือ ถูกปลงพระชนม์ หรือปลงพระชนม์เอง หรืออุบัติเหตุนั้น ในความเห็นของข้าพเจ้า แห่งที่ของบาดแผลและทางของบาดแผลคล้ายถูกปลงพระชนม์มากกว่าปลงพระชนม์เอง และอุบัติเหตุนั้นไม่น่าเป็นไปได้ นายแพทย์ชุบโชติกเสถียร ศัลยแพทย์โรงพยาบาลจุฬาชี้แจงว่า เมื่อคนเราจะเล่นปืนนั้น เขามักไม่หันปืนไปที่ศีรษะของเขา หรือที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเขา ทั้งปากกระบอกปืนก็ชิดหน้าผากเกินไปที่จะเป็นอุบัติเหตุได้ ไม่เป็นการถนัดและยากอย่างยิ่งที่คนจะยิงตัวเองในท่าเช่นนั้น เหตุใดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเสวยน้ำมันละหุ่ง ถ้าพระองค์จะตั้งพระทัยปลงพระชนม์เองในระยะอันใกล้ชิด ตามความเห็นของข้าพเจ้า เรื่องนี้เป็นกรณีถูกปลงพระชนม์ และข้าพเจ้าไม่สงสัยว่าเป็นการปลงพระชนม์เองหรืออุบัติเหตุโดยสิ้นเชิง นายแพทย์สุด แสงวิเชียร หัวหน้าแผนกกายวิภาคศาสตร์ โรงพยาบาลศิริราชชี้แจงว่า ข้าพเจ้าได้หนังบาดแผลมาชิ้นหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าได้ตัดออกมาจากพระนลาฏของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ขณะที่ทำการชันสูตรพลิกพระบรมศพ บาดแผลเป็นเสมือนกากบาท มีหนังแยกเป็น4แฉก แฉกบน แฉกล่าง แฉกขวา และแฉกซ้าย เมื่อได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดสองตาส่องดู บนหนังนั้นมีรอยกดเป็นวงโค้ง เห็นได้ชัดบนแฉกขวาและซ้าย แฉกบนไม่เห็นถนัดนัก และแฉกล่างไม่เห็นเลย ถ้าเอาส่วนโค้งเหล่านั้นมาต่อกันเข้า ก็จะเป็นรูปวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 11 มม. เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่า ปลายแฉกเหล่านั้นเป็นรอยโค้ง และเส้นโค้งบนผิวหนังไม่ต่อกันเป็นรูปวงกลม นอกจากนี้ยังมีเนื้อที่เล็กๆไหม้อยู่ที่แฉกล่าง และมีสีแสดงว่าเป็นดินปืนติดอยู่ด้านในของหนังชิ้นนั้นด้วย ตามความเห็นของข้าพเจ้า รอยกดในหนังนั้นอาจเป็นไปโดยกดปากกระบอกปืนกระชับแน่นลงที่พระนลาฏก่อนยิง ถ้าหากเป็นการอุบัติเหตุแล้ว ปากกระบอกปืนคงไม่กดลงไปที่พระนลาฏกระชับแน่นตามความเห็นของข้าพเจ้า มีทางอธิบายที่เป็นไปได้2ประการเท่านั้น คือปลงพระชนเอง หรือถูกลอบปลงพระชน ทั้งสองทางเท่าๆกัน โปรดติดตามความเห็นของแพทย์ต่อตอนที่ 13 วันเสาร์สัปดาห์หน้า รุ่งเรืองปรีชากุล